เขาถามเจ้าว่ามาที่นี่ได้ยังไง ไม่ตอบให้ตรงคำถามเล่าพูดเรื่องพวกนี้ทำไม
ทำไมท่านกลัวเหรอ
ข้าต้องกลัวอะไร
กลัวว่าข้าจะเปิดเผยความชั่วทั้งหมดของท่านนะสิ
ข้าทำชั่วตอนไหนกันเนี่ย
เราก็เห็นกันอยู่เนี่ย
ข้าเปล่า
ท่านทำ
ข้าเปล่า
ท่านทำ
ข้าเปล่า
ท่านทำ
เอาแล้วไม่ต้องเถียงกัน
ข้าพูดเอง เราเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันเติบโตมาด้วยกันเป็นศิษย์สำนักเทียนอี
เดี๋ยวก่อน เอาเข้าประเด็นเข้าประเด็น
เจ้าเป็นใครกันเนี่ย กล้ามาขึ้นเสียงกับข้าอย่างนั้นเหรอ
ผมไม่ใช่ใครหรอก แต่ผมพาพวกคุณมาที่นี่เพราะอยากพาพวกคุณกลับไป ได้ ผมไม่ยุ่งก็ได้ พวกคุณหาทางเองก็แล้วกัน
เอ๊ะ อาซื่อ
เอา ไปกันหมด เฮ้ย ช้าก่อน นี่น้องชายท่านนี้ เมื่อสักครู่ข้าโมโหไปหน่อยนะ อย่าถือสาไปเลยนะ เจ้าอยากรู้สิ่งใดกันล่ะ
เมื่อมีสายฟ้าฟาดลงมา พวกคุณก็ข้ามมาที่นี่แล้ว
ข้ามเหรอ ทำไมต้องข้ามล่ะ
หรือว่า เราอยู่บนดวงจันทร์ใช่หรือไม่
บ้าหรือไง
จะเป็นไปได้ยังไง
ตอนนั้นพวกคุณ รู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนั้นร่างกายข้ารู้สึกมีกระแสร้อนๆ เช่นเดียวกับตอนที่เปิดเส้นลมปราณน่ะ
ข้ารู้สึกชาไปทั้งร่างกายเวียนหัวเล็กน้อย
ก็เจ้าหมุนลงมาจากฟ้าก็ต้องเวียนหัวสิ
การเดินทางข้ามเวลามีอยู่จริง แล้วจะย้อนกลับไปได้ไหม เฮ้ย
เฮ้ย
มหัศจรรย์
จะฮะ
มหัศจรรย์มากพวกคุณมหัศจรรย์มากโอ้ผมจะหาวิธีที่จะช่วยให้พวกคุณกลับไปให้ได้ ผมจะต้องหาวิธีให้ได้
ขอบคุณนะอาซื่อ
ยังไม่ไปอีก เขาบอกจะช่วยให้เรากลับไป เดี๋ยวก็หลงไปอีกหรอก
ใครที่หลงทางกันแน่ ซ้ำยังไปหมดสติบนพื้นอีก
เอ้า ย้อน
คนคนนี้เนี่ยก็เหมือนกับพวกคุณมายุคปัจจุบันจากโลกโบราณ
ว้าว นี่คือสิ่งใดกัน
เอ้ยอย่าเคาะ
ทำไมพวกเจ้าถึงไปแดนเหนือได้
นี่คือคนจากราชวงศ์ชิงเมื่อ300 ปีก่อน
ราชวงศ์ชิง
ราชวงศ์ชิง
ถูกต้องหลังจากราชวงศ์หมิงล่มสลายราชวงศ์ชิงก็เข้ามายึดครอง
อะไรนะ
พวกเจ้าทำลายราชวงศ์ชิงเหรอ
ไม่ใช่พวกเรานะ
ข้าจะฆ่าเจ้า
นี่
ไม่ใช่
เฮ้ย
ปล่อย
ผมเนี่ยปล่อย
อย่าอยู่เลย
เขานะปล่อยสิปล่อย
หน่อย
อะไรแล้วบ้า
เขา
โอ้ย ผมเป็นคนสิงคโปร์
แล้วก่อนมาเป็นสิงคโปร์เล่า
สิงคโปร์ไม่ใช่ประเด็นเว้ยประเด็นก็คือสิ่งที่ทำให้พวกคุณข้ามเวลามาจะได้ช่วยพวกคุณกลับไปไง
ข้ามเวลาข้ามเวลา เคยได้ยินแต่เรื่องไปดวงจันทร์
โอ้ย ผมหมายถึงการข้ามเวลาไม่ใช่การไปดวงจันทร์เดินทางจากยุคโบราณมาสู่ห้วงเวลาอื่นไง โอ้ยพวกคุณไม่เข้าใจก็ช่างเถอะยังไงผมก็จะช่วยคุณกลับไปอยู่แล้ว
ทำไมถึงจะช่วยพวกเรา มีจุดประสงค์อะไรแอบแฝงหรือเปล่า
อาซื่อข้าเชื่อใจเจ้า
เจ้าเชื่อใจเขาเหรอ
เขาเป็นลูกหลานของศิษย์พี่ข้าก็ย่อมต้องเชื่อใจเขาท่านอย่าหัดเป็นคนใจแคบนักเลย
ข้าเหรอใจแคบ
ใช่นะสิ
แต่ผมมีเงื่อนไข3ข้อ
ทำไมข้าต้องยอมรับเงื่อนไขเจ้า
ข้ายอมรับว่ามาเลย
ทั้ง3เงื่อนไขนี้ก็ทำเพื่อพวกคุณ ที่นี่แล้วทุกคนเป็นพลเมืองที่ถูกต้องแต่พวกคุณไม่มีสถานะทางกฎหมาย
เข้าใจแล้ว เหมือนกับป้ายผ่านเข้าประตูเมืองหากไม่มีก็เข้าเมืองไม่ได้
ใช่หมายความแบบนั้นแหละ ยกเว้นผมแล้วอย่าบอกคนอื่นนะว่าพวกคุณมาจากราชวงศ์หมิง ไม่อย่างนั้นจะถูกจับเข้าสถานบำบัดหรือไม่ก็ถูกจับไปทำวิจัย อย่างที่สองถ้าคุณเจอตำรวจก็ต้องซ่อนตัวอย่าไปต่อสู้กับพวกเขา
ข้ารู้จักตำรวจเหมือนกับเจ้าหน้าที่ทางการ
ผู้ชายในชุดสีฟ้าก็แค่พวกมีอาวุธที่ทรงพลัง
ยังไงก็อย่าต่อสู้กับตำรวจ
谁乱弹用一曲未完，换一幕背影成双。我只想在爱里手不放。
花边满山，
谁来梳妆？
清风斜阳，
谁来欣赏？故事几成回转。
故事几场回转。